เออ
มาตาใสล่ะหนู
ป้าผิดปีแล้วมันตก
ลิตามาดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อน
เออป้าสิบ่เห็นมีอยู่ด้วยแม่ดอก
สิบ่มาหาแม่จังได
ไปเพิ่น
พรุ่งนี้เขาจะพาไปออกงานอยู่
เออไปดูน้ำตกไปดูน้ำตกก่อน
แล้วเกือบมาได้ใส่แต่เชียงเหลืองน่ะได้เกือบมาได้ใส่ลูก
หาใส่อีกเนี่ยเที่ยงอะไรก็เห็น
ได้เกือบมาได้ใส่จ้าเป็นไง ไปคาเฟ่ดิ
เพิ่นอันอยากมาขี่รถรอเดี๋ยวเขาค่าเสียขนาดแม่ไม่ไปหาแม่นะขนาด
โอ้ นาริตา พ่อหนูชื่ออะไรลูกลืมชื่อพ่อหรือยัง คือไปครับไปเนี่ยแท้
มาขึ้นลังก็2 ทุ่มครึ่ง สอดเจียง
คือปวดครับปวดเนี่ยแท้
ลูกผัวพ่อแม่กับนี่บัน
เจ้ามือน้องอย่างสีเบื่อป่ะนี่ป้าเถ่าน้องอะไรน้องป่ะนี่ป้าเถ่า
ว่าแต่ว่าป้าเขาก็เสียเดียวนะ แต่ว่าแม่เขา
นาริตาจะขึ้นไปเล่นน้ำไหม ขึ้นไหม
ดีไหมคะ ให้ป้าไปดูด้วยบอก
สาวเกือบเหลืองมันเทิงศิล
โอ้ดีพ่อเจ้าดูดีเนี่ย
โอ้ให้ป้าจะให้พ่อจับมือหน่อยได้ไหม ขอจับมือหน่อยค่ะชุบพ่อยัง ชุบพ่อก่อน โอ้ยวันนี้หนูไปเที่ยวไหนมาบอกพ่อสิวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาไปเล่นอะไรมา
ไม่
ไปกินอะไรมาวันนี้ ไม่เห็นชวนพ่อเลยกับแม่เลย
กินข้าวค่ะ
กินกับอะไรคะ
กิน อยากกินข้าวค่ะ
โอ้ยละเบิ่งเก่าขอสอนเนี่ยแถมที่เขาบักหลายหมดว่าหาที่เขาปีนไกลไปบักหลาย
อ๋อ เออ
มาหน่อย
เอาไปไป
โอ้ยจะเป็นเจ้า
ไปเพื่อสมบัติเนี่ย
โอ้น้ำตกนี่ตะเหรออุ้ยอันนั้นยายต้อยบอก โอ้ยเบิ่งข้างเนี่ยยางก็ได้
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
อุ้ยยายต้อยทำความสะอาดเหรอ
อันนี้อะไรไม่รู้
คุณยายต้อยล้างพื้นค่ะเคลียร์พื้นออกค่ะ
หยุดค่ะลูกหยุดค่ะหยุดหยุดมันจะลื่นค่ะ
ไม่ไปลูกมันเปียกมันเปียกค่ะ
หิว เลอะเทอะสิหิว หืม พี่ตาดูไอ้หิวสิ ไอ้หิวน่ะ
มามามาเหนียวหมู่บ้านนี่ก็เรียนต่ำอันนั้นมาพังมืดไหล เจ้านายมีหัวเนี่ยเธอจะได้สมหวังแล้ว เธอจะได้เข้ามาบ่หัวแล้วเนี่ย
ทำความสะอาดครัวให้น้องนาริตะค่ะ
หิว โอ้ยนี่บอกขั้วที่ตาวันเนี่ยที่ไม่ได้เห็นดีแท้
มองตะบะฮง
โอ้บอกสองโมง
ยำแรง กินเนื้อย่าง
สาวว่ายน้ำเสร็จหรือยังนะ
เสร็จแล้วค่ะรอน้ำอยู่
โอ้ลิตาให้ป้าเล่นด้วยนะ
ให้ป้าเล่นด้วยไหม
ไม่
โอ้
เอา
สาว
สาน้ำใครน่ะ
สาวของใคร
ของน้องเกียว
โอ้
มาแล้ว
แล้วเกิบใครใส่ให้สีเหลืองน่ะคือผู้ให้แท้
คุณเดช
ผู้ให้แท้
ไม่ให้
ตุปู ที่ไปล่างของน้ำซอยยายต่อยบ่นั่นที่ไปล่างพื้นให้ยายต่อยบ่เกิบบูดน่ะ สุด
ป้าก็ใครมือแรกนะลูก
วันนี้นอนใครคะ
แล้วก็ป้า
โอเคดีมาก
เอาชู
นอนจากอาทิตย์นึงนะดูเด้อ
เอาเร็ว
ไอ้หิวหอนลูกไอ้หิวหอนหิวนอนแน่อย่าจับดิอย่าจับดิ
แน่แน่อย่าไปเท่าเดี๋ยวเขากัดขาดิ
เดี๋ยวไอ้หิวมันจะ
ไม่ต้องไปใกล้เขาเลยค่ะ มันเปียกแล้วน้ำมันสะบัดน้ำเห็นนั่นมาแล้วปะ
อ้าวหนูอยากดูวันนี้อ่ะ
มันร้อนลูกมันร้อนมันหิวยา ห้องน้ำมันหิวหิวมากเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาเดินนะลูกนะ รอเขาลงยากก่อน
มีกวางด้วยมีแต่ น้ำพุที่ตาเนี่ยเย็นไหมนะ
เดี๋ยวพ่อจะเปิดน้ำอันนี้ให้ดูน้ำไอ้สวนให้ดูให้มันพุ่งให้ดู
มีน้ำด้วยนะ
ไปครับพี่กินไปดู มันหิวจิเหรอวะ